เจ้าหญิงอลิซ
มันคือเจ้าหมูน้อย หมูน้อยร้องว่า
มา
ไม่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 หมูน้อยร้องว่าอุ๊ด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 ใครอาศัยอยู่ในบ้าน
แมว
ไม่อลิซ มันคือวัว อลิซ ไปฟาร์มเพื่อดูและเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์กันเถอะ
เย้
ไปกันเถอะอลิซ
Okay.
ไปกันเถอะ
La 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 la.
เราถึงแล้ว อลิซ ให้อาหารแพะทางนี้ ไปกันเถอะ
Uh-huh. Thanks. Oh. Uh-huh. Oh.
โอ้ มันน่ารักจัง กินให้อร่อยนะ มันคือแพะ แพะร้องว่าแบะแบะ
Okay.
อลิซ ดูสิ นั่นลูกกระต่าย อลิซ เราต้องทำอะไรต่อหลังจากให้อาหารสัตว์ ใช่ ล้างมือของเธอไง มาเติมสบู่กันเถอะ สะอาด
สะอาด
พวกเราอยู่ข้างในสตรอเบอรี่ มันคือปลา มาให้อาหารนกกันเถอะดีไหม
Uh-huh.
ว้าว อลิซ ดูสิ ที่นี่มีนกเยอะมากเลย <laughs>
Uh-huh.
มันสำคัญมากที่เราจะต้องล้างมือของเธอหลังจากให้อาหารสัตว์
สะอาด
Okay.
Uh-huh.
สถานีรถไฟนี้อลิซไปกันเถอะ
Okay.
เราพร้อมแล้ว
Panda.
ว้าวดูสินั่นคือเสือ มาและลา ไปกันเถอะอลิซเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนั่นลาดูสิ โอ้ สวัสดีคุณลา ลาร้องว่าฮีฮ่าฮีฮ่า นั่นวัววัวร้องว่าโม
Ma.
อลิซดูสินั่นม้า นี่คือหมู หมูร้องว่าอูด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  ตอนนี้เรารู้เรื่องสัตว์ทั้งหมดแล้วเก่งมาก บ๊ายบาย
Bye bye.
อลิซดูสิกล่อง มาเปิดกล่องกันเถอะ
ใช่
อลิซกล่องถูกล็อก เราควรหากุญแจมาเปิดกล่อง
ใช่
อลิซมาหากุญแจกันเถอะ
เย้
มาจับปลาและหากุญแจกันเถอะ
Uh-huh. Good.
ใช่ ใช่ เราจับปลา ดีมาก ใช่เราเจอกุญแจอลิซดีมากมาเปิดกล่องกันเถอะมาสิไปกันเถอะ หมายเลข3คราวนี้มาตรวจดูกล่องกันเถอะ ว้าว มันคือของเล่น ว้าวอลิซมันคือบ้าน
Oh.
ดูสิมันคืออุปกรณ์พิเศษ แล้วคุณควรจะใส่มันไว้ที่นี่
Uh-huh.
ดูสิมีลูกหมาข้างในด้วย มันตัวฟูมากเลย ไปหากุญแจอันต่อไปกันเถอะ
เย้
มันคือสถานีรถของเด็ก และรถด่วนฮอกวอตส์ดูสิ เตียงหลังเล็กสำหรับเด็ก ขอบคุณอ๋อสวยจัง
Uh-huh.
มีอะไรอยู่ข้างใน อ๋อ มันคือสลาม บางทีกุญแจอาจจะอยู่ในตะกร้าเหล่านี้
Okay.
มันไม่มีกุญแจ มาตรวจดูอันสีชมพูกันเถอะ ใช่ อลิซ เราเจอกุญแจอันถัดไป
Yay!
เออว้าว bye bye มาสิ มาสิ อลิซ
หนึ่ง Uh-huh.
<gasps> มาเปิดมันสิ ดูสิ มันคือตู้เย็นอันเล็ก ว้าว
Uh-huh.
ฉันเอาสติกเกอร์เหล่านี้แปะบนเล็บของฉันได้ไหม
Yay!
มาตรวจดูห้องนี้กันเถอะ ไปกันเถอะ โอ้ มันเป็นห้องที่สวยจัง ไปตรวจดูข้างบนกันเถอะ ไปกันเถอะ อลิซ ฉันจะตรวจดูทางนี้ เธอไปตรวจดูทางนั้น โอเคไหม ไปกันเถอะ
Okay. Oh.
ไม่มีกุญแจ อลิซ ฉันอยู่ตรงนี้ เราหากุญแจไม่เจอ อลิซ บางทีกุญแจอาจจะอยู่ในตู้ มาตรวจดูอันที่สองกันเถอะ เย้ เราเจอกุญแจแล้ว มาเปิดกล่องอันถัดไปกันเถอะ ไปกันเลย เรามีทารกตัวน้อยในนี้ ว้าว อลิซดูสิ มันคือยูนิคอร์นตัวเล็ก กุญแจดอกต่อไปอยู่ที่ไหน มันคือสายไหม เราต้องหากุญแจในลูกบอลสีสันสวยงามเหล่านี้ นั่นคือองค์หญิงน้อย อันต่อไปจะเป็นอันนี้
ใช่
นั่นคือเจ้าหญิงองค์ต่อไป นั่นคือเอลซ่า นั่นคือออโรรา นั่นคือซินเดอเรลล่า ดูสิ ฉันเห็นอะไรบางอย่างข้างล่างนั่น <gasps> ว้าว นั่นคือกุญแจ ไปกันเถอะ นี่คือ5
Uh-huh.
ว้าวนั่นคือปลาหมึก ดูสิอลิซฉันคิดว่าเราควรหากุญแจ ไม่มีกุญแจภายในลูกบอลมาลองลูกบอลอีกลูกกันเถอะ
Yeah. No, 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 no.
มาลองอันนี้กันเถอะ
Oh.
นี่คือกุญแจอันสุดท้าย <gasps> ว้าว นั่นคือกล่องเวทมนต์ <gasps> ดูสิมันคือหมูน้อยน่ารักนั่นคืออะไรอ่ะโอ้ ว้าวดูสิมันคือลูกแมว โอ้มันคือเป็ด
เย้
เย้ ฮะ <gasps> อลิซนั่นใครนะมาตรวจสอบกันเถอะ โอ้สวัสดี นี่พัสดุของคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มันคือลูกหมา มันน่ารักจังอลิซดูตรงนี้สิรายการที่เราต้องทำสำหรับลูกหมาอาบน้ำผมแต่งตัวผมของเล่นใหม่ให้อาหารผมเล่นกับผมพาผมเข้านอน
โอเคค่ะ
วันนี้เป็นวันลูกหมาไปช้อปปิ้งกันเถอะ
เย้
ไปกันเถอะ สวัสดีเราต้องอาบน้ำลูกหมาของเรา อลิซเลือกอันที่ชอบสิ
Oh.
เธอสวยจัง อาบน้ำผมเสร็จแล้ว
โอ้ใช่
อลิซเราต้องการชุดใหม่ <gasps> โอ้ดูสิ
Oh.
อ่าฮะ
โอ้ชุดสีแดงเหรอมาลองกันเถอะอลิซดูสิเธอชอบมันไหม
ไม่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 
โอเคมาลองอีกอันกันเถอะ
อ๋อ
เลือกได้ดีอลิซมาลองกันเถอะ
อ่าฮะ
เอาละนะ ดีขึ้นมาก
ชอบ
โอเคอลิซมาซื้อมันเถอะ เย้ ชุดใหม่เสร็จแล้วโอเคอลิซอะไรต่อไปของเล่นใหม่ โอเคพวกเราถึงแล้วอลิซดูสิมันคือปลาสีส้มและปลาสีดำอลิซนี่คือบ้านสำหรับแมวดูสินี่คือสำหรับหมา
อ่าฮะ
ว้าวบ้านหมาเยอะจัง
โอ้ใช่
อลิซมันชอบนะ
Cool.
มันน่ารักจัง เลือกได้ดีอลิซดูสิของเล่นเยอะมาก
อ่าฮะ
อ๋อ ดูนี่สิ เลือกได้ดีอลิซ ของเล่นใหม่ เสร็จแล้ว เราถึงบ้านแล้ว ใช่แล้วได้เวลาอาหารกลางวัน กินให้อร่อยนะอลิซอลิซได้เวลาเล่นสำหรับลูกหมาแล้ว
ใช่ค่ะ
อลิซป้าคิดว่ามันเหนื่อยแล้วกลับบ้านกันเถอะเล่น เสร็จแล้วฝันดีเจ้าหมาน้อย ได้เวลานอนและเราทำทุกอย่างเสร็จแล้ว
เย้